อ่ะลองดูรูปลองดูรูปลองดูรูป
เฮ้ย
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ ผิดผิดเอาลง ป้า เดี๋ยวก่อน ผิดผิดผิด แกเดี๋ยวก่อน
พี่ต้อง
ทีมงานเดี๋ยวก่อน จะบ้าวะทีมงาน ไม่ใช่ไม่ใช่
พี่นี่นะ เขากำลัง
ไม่ใช่ไอ้ทีมงานมันเปิดผิดจริงแก้ว พี่ไม่ตั้งใจจริงๆไม่ตอนแรกจะเปิดจะเปิดไว้ที่หลังมันจริงมันอยู่กับเครื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้คนอัน โธ่
พี่นี่
เดี๋ยว แก้วไม่ ผิดผิดอย่าไปขึ้นอย่างนี้ไม่ได้ เอาเอาของคิรินมาขึ้นแก้วแต่เมื่อกี้แก้วไปมองพระของน้องเขาเหรอ
พระครับไม่ให้พี่ ตาบางทีเราก็ถ่ายพี่ก็
น้องก็ใส่พระไว้ใช่ไหมหรือพี่เห็นพระพี่ไม่เห็นพระนะ
พี่อย่าเลยพี่
เออใช่ไหมตกลง
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ไม่ใช่นะโอเค